สวัสดีเพื่อนๆและพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว สุดยอดพญาเต่าเรือนอีกรุ่นหนึ่งนะครับ องค์นี้นะครับเป็นพญาเต่าเรือนนะครับ เศรษฐีจัมโบ้ รุ่นสร้างสถานีอนามัยบ้านไร่แตงทองนะครับ องค์นี้จัดสร้างโดยหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทอง ในปีพศสองห้าสี่หนึ่งนะครับ พญาเต่าเรือนนะครับ รุ่นเศรษฐีจัมโบ้นะครับ ถือว่าเป็นพญาเต่าเรือนที่ มีขนาดองค์ที่ใหญ่นะครับ แล้วก็มีน้ำหนัก มากที่สุดนะครับ ในบรรดาพญาเต่าเรือนที่ หลวงปู่หลิวจัดสร้างนะครับ ถือว่าเป็น อีกรุ่นพิเศษนะครับ เป็นรุ่นที่ ค่อนข้างที่จะหายากนะครับ องค์นี้นะครับก็เป็นอีกองค์หนึ่งนะครับที่ผม เพิ่งเช่าหาบูชามาใหม่นะครับ ผมได้มา พร้อมกล่องเลยนะครับผม ครับเราจะมาดูองค์รวมคร่าวๆขององค์พระกันนะครับ ครับ องค์พระนะครับถือว่าจัดสร้างได้สมบูรณ์สวยงามนะครับผม พระสังกัจจายนะครับ มีความคมชัดนะครับ องค์พระมีความสมบูรณ์นะครับ ตัวยันต่างๆนะครับก็ คมชัดนะครับ ไม่เบลอนะครับ อันนี้เป็นเหรียญแท้นะครับผม เป็นเหรียญที่ ถือว่าจัดสร้างได้สวยงาม มากครับ ด้านหน้าตรงนี้นะครับจะมี ตอกโค้ด สองจุดนะครับ เป็นตอกโค้ดตัวนะนะครับ จะมีสองจุดเลยครับอยู่ด้านล่างของ องค์พระทั้งสองด้านนะครับ จะเป็นลงยา สีเขียวเหลืองแดงนะครับ เนื้อเหรียญนะครับจะเป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับ ลงยานะครับ ครับมาดู ด้านหลังนะครับ นะครับด้านหลังก็ ตัวยันต่างๆนะครับจะมีความคมชัดนะครับ คมชัดมากครับเหรียญแท้นะครับ ไม่ร่อนนะครับเหรียญไม่ร่อน สวยงามครับผม ถือว่าเป็นเหรียญพญาเต่าเรือนเศรษฐีจัมโบ้ที่ มีความสวยงามเป็นอย่างมากนะครับ และค่อนข้างที่จะหายากมากครับ ลงยานะครับ เหรียญหลวงปู่หลิวนะครับ เป็นเหรียญที่ ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับ มีพุทธคุณ โดดเด่น ครอบคลุมทุกด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็น โชคลาภค้าขาย เมตตามหานิยม แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่หลิวก็ถือว่า มีมากมายนะครับ เป็นสุดยอดเกจิ แห่งจังหวัดนครปฐมอีก องค์หนึ่งเลยนะครับ เหรียญมีความ คมชัดนะครับ สวยงามครับผม ครับ วันนี้นะครับผมก็ ขออนุญาต รีวิวเพียง แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณ เพื่อนๆและพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ